ทำยังไงให้ผู้ชายร้องคราง สวัสดีครับ trainervic กูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคที่เป็นความลับสุดยอดเลยมาฝากสาวๆของผมนะครับ เป็นเทคนิคในการที่ผู้หญิงเนี่ยจะทำยังไงให้ผู้ชายโดยเฉพาะไอ้พวกผู้ชายปากแข็งที่แบบเวลามีอะไรแล้วเงียบๆไม่ค่อยส่งเสียงร้องเนี่ยนะฮะร้องครางออกมา ข้อแรกเวลาสาวๆใช้ปากให้เขาเนี่ยพยายามให้ระยะความลึกเนี่ยมันอยู่ปานกลาง แล้วพอผู้ชายกำลังเพลินๆอ่ะให้คุณแบบพรวดเข้าไปอะนึกออกไหมฮะเหมือนคุณอมเข้าไปลึกๆอมเข้าไปให้สุดเท่าที่ความสามารถของลำคอคุณจะทำได้เนี่ยจังหวะที่คุณอมเข้าไปให้สุดนี่แหละจะเป็นจังหวะที่ผู้ชายสะดุ้งหรือผู้ชายบางคนอาจจะร้องครางร้องอ้าร้องโอ้ออกมานะฮะอยากเรียนรู้เทคนิควิธีการที่แบบเฮ้ยจะอมยังไงให้มันเข้าไปลึกๆผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากต้องกระซิบบอกเบาๆบอกดังไม่ได้นะฮะคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่สอนให้ผู้หญิงเนี่ยปากเก่งจูบเก่งใช้ปากเก่งกินไอติมเก่งอีกท่าหนึ่งอยู่ในท่าอยู่บนเวลาผู้ชายนั่งอยู่ข้างล่างแล้วผู้หญิงนั่งตักอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับผมอยากให้สาวๆใช้เทคนิคคล้ายๆกับการกินไอติมเมื่อกี้เลยคือจังหวะที่เราทำเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยู่หรือทำช้าๆช้าๆขย่มช้าๆเนิบๆอยู่เนี่ยพอผู้ชายรู้สึกเพลินๆหลับตาพริ้มๆหรือกำลังแบบว่าอินกับจังหวะไม่ว่าจะเร็วหรือจะเนิบเนี่ยให้คุณดันเข้าไปให้สุดให้มิดเลยให้รู้สึกว่ามันเข้ามันลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ในจังหวะที่มันพรวดจังหวะเนี้ยจะทำให้ผู้ชายรู้สึกแบบมันเกิดความ peak อะรู้สึกดีแบบ peak ๆรู้สึกเซลแบบ peak ๆนะฮะอันนี้ก็เอามาจากคอร์สออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับถ้าอยู่บนนี้นะผมแนะนำเลยให้เรียนคอร์ส Bed Extreme เพราะว่าผมจะสอนอย่างละเอียดและบรรยายอย่างละเอียดถ้าอยู่บนนี้จะสามารถแตกแขนงได้เป็นหลายๆท่าเลยนะครับอยากเรียนรู้แบบละเอียดก็มีทั้งสองคอร์สเลย Lip Secret ก็ได้เรื่องใช้ปากอย่างเดียวหรือจะเป็น Bed Extreme เรื่องท่ารักต่างๆที่เราจะเอาไว้เผด็จศึกกับแฟนของเรานะครับสนใจทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้แล้วเจอกันครับ